คือจริงๆแล้วแผ่นดินจักรพรรดินี่ คือในประเทศไทยเนี่ย เขาก็ให้เหตุผลว่า แผ่นดินเนี่ย แผ่นดินพระอรหันต์อริยบุคคลแผ่นดินพระอรหันต์ แล้วก็แผ่นดินมหาจักรพรรดิ ทีนี้ส่วนแผ่นดินมหาจักรพรรดินี้ มีอยู่สามประการด้วยกัน ซึ่งจะทำหน้าที่ในการต่อยอดทนุบำรุง เฉพาะอย่างยิ่ง อาณาเขต สถานที่ตั้ง และ ผู้ที่จะมาสรรสร้าง คือสิ่งเหล่านี้นี่ ต้องมีทุนมาก แต่เรื่องทุนเรื่องอะไรต่างๆนี้นี่ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า กำหนดกันได้มาเท่าไหร่ ซึ่งบางครั้ง ขณะที่เราสร้างอย่างนี้แหละ พอถึงระดับหนึ่ง ผู้คนที่เดินทางมาแผ่นดินนี้นี่ ต่างก็เห็นดีเห็นงามว่าเออ น่าจะได้รับการส่งเสริม ก็ปรากฏขึ้นมาว่า อะไรอะไรก็จำหน่ายได้หมด ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ จะเป็นอาหงอาหารเป็นเครื่องดื่ม เพราะว่า สิ่งเหล่านี้ คือผู้ค้าผู้ขายผู้อะไรต่างๆเนี่ย มีภาระหน้าที่ที่จะต้องสร้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้ถึงที่สุดแต่ในขณะเดียวกัน ทุกคน มีมโนธรรมอยู่อย่างเดียวก็คือมีหิริโอตตัปปะ เกรงกลัว ต่อจิตที่กำลังที่ที่เป็นอกุศล ไม่มีการแจกซองแจกซองไม่มีการพิมพ์ไม่มีการโฆษณาเรียรายอะไรใหญ่โตมโหฬาร อันนี้จะไม่มี พอไม่มีขึ้นมาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้หยิบเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มา แล้วก็วางจำหน่าย แล้วพอได้ปัจจัยเงินทองก็ นำไป ตามสิ่งที่ช่าง เขาเรียกร้องว่า อันนี้ขาดนะนี่ขาดนะนี่ขาดนะ ฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม ล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อการสงเคราะห์ ที่ช่างเขากำลังเรียกร้อง กำลังหาว่า ตรงนี้ขาดปูนนะขาดเหล็กนะ ตรงนี้ขาดลวดนะ พวกเหล่านี้ที่เขาอยู่เบื้องหลังเขาก็จะทำหน้าที่ในการสงเคราะห์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ลด คือจะไม่มีคำว่า ไปโฆษณาบอกบุญบอกทานเอาจริงๆจังๆเพื่อให้ได้เงินทองมาเพราะคำ กลัวคำครหา แต่ว่าอาศัยสิ่งเหล่านี้ เป็นเครื่องนำพาไปเป็นเครื่องเขาเรียกว่า ไปส่งเสริมคำเรียกร้อง ให้ช่างได้ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนประการที่สอง อุปนิสัย ทุกคนในสถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าผู้สร้างไม่ว่าผู้ที่มาชื่นชม ล้วนแล้วแต่ คือมโนธรรมคือไม่แคบและไม่เค็ม คำว่าไม่แคบและไม่เค็มนี่ ความหมายคืออะไร ก็คืออย่า คือไม่ได้ไปอาทิตย์ คือไม่ได้ไป สายตาสอดแนมันลึกเกินไปแล้วก็ไปตั้งความอิจฉาริษยา ตั้งความไม่ดีไม่งาม ไอ้นี้เขาเรียกไว้ว่า สิ่งเหล่านี้ไม่มี ไม่ได้ตั้งค่าสิ่งนั้นไม่แคบ ส่วนไม่แคบก็คือหมายความว่า อยากจะสงเคราะห์ ให้สองสามอย่างนี้ ผลักดันให้โครงการสมบัติมหาจักรพรรดินั้นเนี่ยให้เสร็จสมบูรณ์ในเร็ววัน ซึ่งไม่มากก็น้อย อันนี้ความหมายก็คือไม่แคบและไม่เค็ม ส่วนประการที่สาม ขึ้นชื่อว่าสัตว์โลก ไม่มีอะไร ดีไปกว่าการเรียนรู้ และคอยวันที่ ท่านจะมาโปรด เมื่อเรายังมีธาตุขันธ์ดำรงธาตุขันธ์อยู่ก็ไม่ต้องไปคิดมาก มีหน้าที่มาวัดก็มาไปมีหน้าที่ทำบุญก็ทำไป ทำค่าเวลาเอาไว้ ในวันที่ท่านนั้นมาโปรด ทีนี้คำว่าท่านคือใคร หนึ่ง คงไม่ใช่พระกระจอกงอกง่อยหรอกที่จะมาเพราะมัน สมบัติเหล่านี้มันใหญ่เกินบารมีของพระทั่วๆไป ก็คงไม่ใช่เทวดากระจอกกระจอกมากที่จะเหาะมาเนี่ยมันน่าจะใหญ่กว่าเทวดากระจอกอีก เขาเลยให้เหตุผลว่า คอยวันที่ท่านมา ถ้าท่านยังไม่มาก็ฆ่าเวลา ทำไปพลางๆก่อน จนกว่าจะถึงวันนั้น อุปมามันเหมือนกับ เราถากถาง ความสะดวกสบาย และก็ รู้ว่าท่านไม่เหมือนเรา รู้ว่าท่านน่าจะดีกว่าเรา รู้ว่าท่านน่าจะวิเศษกว่าเรา เราคิดว่าทานศีลภาวนาเราทำแล้ว เรามีเวลาคอยท่านนั้นเราก็คอยแล้ว แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ย การรอท่านสักครั้งหนึ่งเนี่ยท่านก็น่าจะพิเศษกว่าสิ่งเหล่านี้อีก ถ้าไม่พิเศษจริงๆเนี่ยเราไม่ได้คอยท่านหรอก และเวลาที่ท่านมา ท่านคงจะต้องรู้ได้ญาณสัพพัญญูแล้วว่า ยังมีลูกหลานตัวน้อยๆนั่งคอยท่านอยู่ ฉะนั้น ค่าเวลา ทำไปพลางๆแล้วก็ สงเคราะห์ตนเองให้จิตใจนั้นบริบูรณ์ สงเคราะห์ตนเอง เพิ่มจิตใจนั้นให้บริบูรณ์ แล้วทำไมต้องมีสองอย่างนี้คือสงเคราะห์ตนเองกับเพิ่มจิตใจบริบูรณ์เนี่ย เขาบอกเอาไว้ว่า สติปัญญาสัตว์โลกนั้นพออย่างถึง ถ้าจะคาดคำนึงมันก็พอเดาเหตุและผลได้ ถึงจะ อุปมาอุปไมย ใช่ว่า สิ่งที่อธิบายนั้น จะไกลไปกว่าการคาดคะเน ของเรา นั่นก็เปรียบเหมือนว่า ปัญญาของสัตว์โลก เราคาดคะเนได้ ฉะนั้น เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปค้นหาว่าไอ้ปัญญาของสัตว์โลกนี้มันขนาดไหนไม่ต้องไปค้นหาเพราะเราคาดคะเนได้ว่ามันจะต้องมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ส่วนปัญญาของมหาโพธิสัตว์เจ้า มีเรื่องเล่ามามากหลายอสงไขย ทุกสิ่งทุกอย่างเกินอจินไตย มิอาจรู้ได้เป็นใจความ ก็ไม่รู้ว่าจะกว้างขนาดไหนอ่ะ เพียงแค่สมมุติว่าครั้งหนึ่ง ท่านซาบซึ้งในองค์พระศาสดา ถึงกับปณะปฏิสนธิกลั่นกรองเอาไว้ว่า เบื้องหน้าขอสู่ศรีอริยเมตไตร เพียงแค่นิดเดียวแค่นั้นเองว่าซาบซึ้งในองค์พระศาสดา ขอตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในที่มีนามว่าศรีอริยเมตไตรเลย การท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด ประเสริฐต่ำต้อยเล็กไปบ้าง ก็ถือว่าเอาครูเป็นแบบอย่าง ตั้งปฏิปทานตั้งไว้เป็นปุจฉา ให้สัตว์โลกได้เรียนรู้ เข้ามรรคสู่ผลอันแรงกล้า ปวงสัตว์มากเหนือคณา ต่างพึ่งพาอาศัยถ้อยความเรา ฉะนั้นบารมีของมหาโพธิสัตว์เจ้าหรือว่าของพระศรีเมตไตรนะ จึงต้องแต่งบัญญัติขึ้นมา ร้อยเป็นเรื่องราวแบบ มากมายมหาศาลหลายอสงไขย เพื่อต้องการอยากจะ ให้สัตว์โลกทุกตัวตนเนี่ย ก้าวแรกอิ่มหมีพีมัน อย่าไปสำคัญเรื่องความทุกข์และเข็ญใจ ถ้าคนจะมาเกิดในยุคอริยเมตไตร ทุกคนทั้งหลายอิ่มหมีและพีมัน คือทานก้อนแรกท่านสร้างเอาไว้ให้โตก่อนเลยไม่ต้องอดอยากแล้วลูกหลานเลยเอ้าใครจะไปเกิดนั้นอิ่มกันหมด เออ อดอยากเรื่องใดใครรู้ว่าใคร ใครรู้บ้าง ต้องสาสางเสียสิ้นให้หมดจด เรื่องการคดเคี้ยวคิดคดทรยศ ในยุคเราเข็นใจนั้นไม่มี อุปมาฟังว่าไม่มีโจรไม่มีขโมย ไม่มีเรื่องงี่เง่าไม่มีอะไรต่างๆเพราะว่าท่านปูทางมาดี ไม่มี ไม่ต้องแบกรถตะไคร้บาป ตะไคร้บาท อาตาอาบแดตางหน้าหามรรคผล การบำเพ็ญของเราสดชื่นดวงกมล ไอ้เรื่องมรรคผลนั้นขึ้นชู่ขึ้นอยู่กับเรานั้น ประทาน เออพอจะไปเจอพระศรีเมตไตรแล้วผมจะขอลาไปบำเพ็ญอ้อยตายไปข้างหนึ่งในยุคของท่านไม่มีนะแค่ฟังธรรมพอแล้วก็บรรลุไป ถ้ายังไม่บรรลุกับปั๊บบ้านกับช่องก่อนวันหลังมาใหม่ <laughs> เออวันหลังมาใหม่ จะไม่มีหรอกไอ้ที่ว่าตะไคร้ก็ตะไคร้บาท อาบแดดตามน้ำ บุกป่าพาดงไอ้ยุงกัดไม่มี เออ ตั้งหน้าตั้งตาอย่างนั้นไม่มีเลยจะสละชีวิตตายไปข้างหนึ่งไม่มี ถ้าในยุคของพระศรีเมตไตรไม่มีเพราะถือว่าท่านบำเพ็ญมาดี อันนี้เขาเรียกว่าแต่ก่อนอื่น จงยังจิตให้สดชื่นและผ่องใส เห็นวัตถุทานมันยิ่งใหญ่ อย่าไปทอดอาลัยว่า มันไม่ใช่ซึ่งของเรา อย่าไปมดทอดอาลัยอย่าไปคิดว่าไม่ใช่ของเรา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้การจะขึ้นตรงต่อผู้ยิ่งใหญ่ ใจนั้นต้องสำคัญและยิ่งใหญ่กว่า จงให้รู้แนวทางท่านเถิดว่า ท่านสะสางความสบายมาให้ใคร ขึ้นชื่อว่าความอิ่มหนำสำราญ เราเคยพบทานกันที่ไหน ต่างเอาหยาดเหงื่อและแรงกาย ไปแลกสิ่งนั้นถึงได้มา คือในยุคนี้มันไม่มีนะไอ้ที่ว่านั่งรับตาแล้วอาหารทิพย์จะมาไม่มีแต่ว่าในยุคของท่านไม่มีนะเออ ในยุคของท่านมันมี ฉะนั้น ก็ทำและทนเอา ถึงมันจะยาวถึงสองร้อยกว่าปี แต่มันก็คือแผ่นดินพระศรี อย่าคิดนอกหรือคิดอย่างอื่นให้มันเป็นไปได้ ให้คิดเสียว่า นั้นคือท่านเจตนาและจริงใจ มอบแผ่นดินอันยิ่งใหญ่ ฝากไว้ในใจทุกๆคน นี่ท่านอุปมาให้ฟัง ฝากไว้ในใจทุกๆคน